อ่าเดี๋ยว ก็ช่วงค่ำเนี่ยก็จะเป็นพี่หนุ่ยนะคะเดี๋ยวจะมา ที่มาที่ไปของเวทีพัฒนาศักยภาพครั้งที่สามนะคะสืบเนื่องมาจาก เวทีครั้งที่สองที่จัดที่เกาะยอนะคะเวทีนั้นเนี่ยเป็นการ สร้างความสัมพันธ์ของ นักกิจกรรมในภาคใต้นะคะแล้วก็ น้องเนี่ยคุยกันถึงเรื่องการการอยากลงชุมชนนะคะเออก็เลยมาเป็นแล้วก็ประเด็นแล้วก็ให้น้องเนี่ยลองเสนอประเด็นชุมชนกันมาที่เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือจากที่เกาะยอเนี่ยก็ตกเป็นเรื่องอ่าเหมืองแร่ทองคำที่นราธิวาสนะคะเอ่อก็เลยมาเป็นเวทีครั้งพัฒนาศักยภาพครั้งที่สามเรื่อง เครื่องมือการลงชุมชนการลงชุมชนค่ะอ่าประเด็นก็คือเรื่องเหมืองแร่ทองคำค่ะ เริ่มแรกนี่ก็คือการให้เครื่องมือ การเครื่องมือการลงศึกษาชุมชนกับน้องนะคะแล้วก็เครื่องมือวิเคราะห์ชุมชนกับกับน้องนะคะอ่าก็จะมีวิทยากรก็เป็นพี่หนุ่ยนะคะมาให้ให้เครื่องมือกับน้องนะคะแล้วก็หลังจาก ให้เครื่องมือเสร็จเนี่ยก็วันวันต่อมาเนี่ยก็ให้น้องฝึกใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้นะคะเช่นเครื่องมือวิเคราะห์ชุมชนเครื่องมือการลงชุมชนโดยการที่แบ่งแบ่งกลุ่มนะคะเป็นห้ากลุ่มในการใช้เครื่องมือการลงชุมชนนะคะ
นอกจากวิธีการมันคือการพูดคุยเนาะส่วนใหญ่เราก็ต้องพูดคุยนี่แหละ แต่ว่ามันเรามีเครื่องมืออะไรในการเก็บเพื่อมันเป็นระบบไหม พีระมิดกลับหัวเนี่ยถ้ามันถ้ามันหงายมันตั้งขึ้นมันก็อยู่ได้ด้วยตัวของมันเองเพราะฐานมันเข้มแข็งใช่ไหมคะแต่ถ้ามันกลับหัวเมื่อไหร่เนี่ยด้วยความที่มันเล็กเล็กมากเนี่ยมันแล้วก็ส่วนหนักๆอยู่ข้างบนเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี เขาเรียกไงตัวค้ำยันนะคะ ตัวค้ำยันต่างๆเหล่านี้แหละที่มันจะทำให้พีระมิดพีระมิดกลับหัวมันอยู่ได้
เขาบอกว่าในก้อนหินก็มีทองจริงไหมป้า
ยัง
นี่วันนี้ป้าป้าดังเลยนะครับผมวันนี้ป้าโดนสัมภาษณ์ วันนี้
ร้อนอะไรอย่างนั้น
เรียนรู้เรื่องเครื่องมือที่จะลงชุมชนครับว่ามีรูปแบบไหนบ้างเราควรลงชุมชนอย่างไรให้ได้ข้อมูลและก็ให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริงและก็ข้อมูลที่ชาวบ้าน สามารถไว้ใจเราได้และก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับเราครับก็หลังจากนั้นก็ ลงไปศึกษาเรื่อง เหมืองแร่นะครับที่ หมู่บ้านโตโมะนะครับตำบลภูเขาทองนะครับอำเภอสุคิรินนะครับที่นี่นะครับก็ได้ไปเห็นชาวบ้านร่อนแร่จริงๆนะครับว่าเขาร่อนแร่กันยังไงวิถีชีวิตของคนร่อนแร่เนี่ยเป็นแบบไหนครับ แล้วก็หลังจากนั้นกลับมานะครับเมื่อวานตอนเย็นก็ได้มีโอกาสได้ลงสัมผัสชุมชนที่เรามาอยู่ที่นี่ก็คือหมู่บ้านจุฬาภรณ์สิบสองครับก็ได้สัมผัสชุมชนว่าชุมชนที่เนี่ยมี รูปแบบการใช้ชีวิตอย่างไรบ้างนะครับผม
ผมได้หัวข้อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชุมชนครับ ก็คือผมได้ไปคุยสัมภาษณ์กับชาวบ้านก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะพอสมควรครับตั้งแต่อดีต ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งหมู่บ้านจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่การต่อสู้ของพรรค คอมมิวนิสต์จน วันก่อตั้งหมู่บ้าน จนถึงปัจจุบันก็ได้เรียนรู้ได้ใช้กระบวนการที่เรียนรู้มาได้เยอะพอสมควร อย่างชัดเจนเลยที่ได้เรียนรู้จากข้อมูลมาก็คือหนึ่งวิธีการลงชุมชนครับเราจะใช้วงแบบธรรมชาติครับส่วนมากกลุ่มผมก็คือวงน้ำชาครับแล้วก็ไป สัมพันธ์กับกับชาวบ้านก็คืออย่างเช่นไปกินข้าวบ้านชาวบ้านไปพูดคุยไม่ใช่ไม่ได้ไปสัมภาษณ์แบบแบบเป็นทางการ ก็คือได้เรียนรู้จากโกมูลมาอะไรเยอะมาก
โครงการของผมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการลงไปศึกษาชุมชนเหมือนกันแล้วก็เป็นประเด็นของการต่อต้านเรื่องอ่างเก็บน้ำครับแล้วก็มีมีความจำเป็นมากเลยที่จะต้องนำเครื่องมือเนี่ยไป ไปไปใช้แล้วก็ไปบอกกับน้องๆในสมาชิกของค่ายนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรให้ได้ข้อมูลจากชาวบ้านมาอย่างอย่างที่เป็นจริงแล้วก็เขาไว้ใจและพร้อมแจ้งข้อมูลกับเราครับก็สามารถนำไปใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ
เป้าหมายของ ภาคก็คือเพื่อพัฒนาศักยภาพคนที่ทำกิจกรรมนะคะ ให้ให้เขาได้เรียนรู้ แล้วก็มีเครื่องมือ มีระบบคิดที่ชัดเจนนะคะเครื่องมือเนี่ยจะช่วยให้ระบบคิดเขาชัดขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ของคนนักกิจกรรมในภาคใต้นะคะเพื่อให้เป็นเครือข่ายในการทำงานร่วมกันประสานงานแล้วก็ร่วมกันผลักดันประเด็นในภาคใต้ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ